โมริยาสุกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นพูดแล้วหลังมีคิวอุ่นเครื่องกับฟุตบอลทีมชาติไทยหลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้บรรลุข้อตกลงกับสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นหรือเฟอในการจัดการแข่งขันเกมอุ่นเครื่อง International Friendly Match ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาการแข่งขันรอยืนยันอีกครั้งเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ซึ่งเตรียมคิกออฟนัดแรกในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอย่างไรก็ตามเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยทีมชาติญี่ปุ่นน่าจะไม่มีผู้เล่นกำลังหลักจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาร่วมทัพเนื่องจากโปรแกรมในศึกพรีเมียร์ลีกจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นจึงทำให้นักเตะ star ดังอย่างคาโอรุมิโตมะปีกตัวเก่งจากสโมสรไบตันแอนโฮปอันเบียนวาตารุเอนโดกองกลางตัวรับจากสโมสรลิเวอร์พูลและทาเคฮิโรโทมิยาสุกองหลังสารพัดประโยชน์จากสโมสรอาร์เซนอลจะไม่สามารถมาร่วมทีมในเกมอุ่นเครื่องนัดนี้ได้ล่าสุดฮาจิเมะโมริยาสุกุนซือสมองเพชรของทีมชาติญี่ปุ่นได้ออกมาเผยแผนรับมือเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวระบุว่าผมคิดแผนไว้หลายอย่างสำหรับเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ เบื้องต้นการเรียกนักเตะทั้ง ยี่สิบสาม คนมาลงเล่นเกมนี้คงเป็นไปไม่ได้ผมกำลังคิดอยู่ว่าเราจะเรียกนักเตะที่เคยติดทีมชาติในอดีตหรือเราจะเรียกนักเตะที่คิดว่าเป็นอนาคตของทีมชาติดีซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น